พี่โยงไอพี่เกมไงเออ
แต่พี่โยน่าจะตายก่อนใช่ไหม
ไม่กู
เฮ้ยพี่โยเชื่อกูเลย
เนี่ยมึงก็เป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ่ะเมงโปรเมงโปรไปพระ
เฮ้ยเฮ้ยทุย ไอ้สัส เป็นที่อะไรเนี่ย
กองแกงกองแกง
เมอร์ซี่ ไปเถอะ
ก็เขาบอกมาลองกองมาลองงงแมงกูก็เลยกองแกงกองแกงไงแล้วก็หายไปเลยไอ้สัตว์โดดไปแล้วมั้ง ขอโทษทีเขาไปเป็นมะเร็งกิงกอง
สารนกองแกงมาลงงแรงมับไอ้สัตว์
กองแปงแปง เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา
เตรงเตรง
หมูนกกา
เฮีย มาสิ มีตีหนึ่งข้างบนตีหนึ่งข้างบน
มึงอะเดินดีๆไอ้เหี้ย
น่าเด็ก
เดี๋ยวแม่งเอาหน้าไปมุดกับประตูอีก
เฮ้ยเขามีคน
มีคน
ข้างบนเลย
มีคน
กูไม่เคยบอกว่ากูจะนอนเลย
โอ้ยด้านฟ้า
ก็นอนนี้ก็ได้เอาไปแฝง
ชุดชมพูเจ็บหนักแล้วเออ เอามาชุบคน
หลังคาเจอ
เฮ้ยเนี่ยใครวะ เว้ยเอ้ย
มันอยู่
เอา
ชุบหน่อยชุบหน่อย ยังอยู่
何お前はもう死んでいる。
What the fuck?
อยากเห็นคนไทยบินได้
สวย
เฮ้ย
เฮ้ยไปเลย
เกมไปเที่ยววันเลย
เนตรมันรออยู่เหรอ
หลายลูกด้วยเยี่ยไม่ใช่ลูกเดียว
เล่นเกม ทำเล่นเกมได้ลงวะเนี่ย มันบ่อยมันไวมากเลยเนี่ย
ทำไมวะ ระเบิดผล
นี่ใครมี flare เนี่ย มันมี flare แต่ว่ามันไม่มีลูกมันยิงไปแล้วเด็ก แต่มันไม่มีของวะ flare มันอะ
ในศพเมื่อกี้ก็ไม่มีนะ
ไม่มีของที่เป็น flare เลยนะทำไมมันถือปืน flare วะ
ไปเจอของคนอื่นมาปะ
นี่ทำกูดีใจ
โอ้โห ส่งต่อคูณ6จากเกม
ไปเถอะเข้าวงปะ
น้องคุณดูหมิ่นซอฟปี้เกมปะ
Marked a location.
สโมกกับสโมกใครวะนะ
Watch out!
เอ้ยมีคนบนเขาไงพี่โยมันจอดรถอยู่ทางขวาบนเขาหน้ารถอ่ะ นั่นน่ะ
Wow.
หมดแล้วเหรอ
ตายเลยตายเลยตัวท้ายตายเลย
แล้วมันสโมกกับใครอ่ะโอ้บนเขาบนเขาสูงสุด พี่โอกูเห็นท่าวิ่งจาก
เขาสูงสุดเหรอ
Watch out!
อ๋อ
สามตัวสามตัวสามตัว
ขับรถลง ตรงนี้เล่นเล่นได้อยู่มั้ง
เหรอมึงเหมือนไม่มั่นใจอ่ะ
มันมีหลังเข้านะ หลังโล่งๆนะไม่รู้
ไปเล่นข้างหลังเขานี่ไหม
Enemies ahead!
ไปเลยพี่
ไอ้ตี้บนหัวนั่นไงมันกำลังจะสเปรย์พี่โอ
โอ้
อ๋อพี่โอครับพี่โอครับอย่าดื้อได้ไหมครับ
ครับครับครับผม
เออ
มันยิงใครยิงบอยเหรอ
ยิงผมยิงผม
ยิงเราอ๋อพี่บอยเหรอ
มันยิงไม่โดนผมไม่โดนหรอกเพราะว่าผม แท็กติกไง
อืมข้างหน้าอีก
แต่ข้างยิงกูโดนน่ะ
อ๋อ ดุเดือดเลือดพล่านเย็ดคก
ไอ้เหี้ยโผล่ไปแป๊บเดียวเอง
โหดชิบหายบอย
อือหือมันเถียงมันเถียง
อือหือ
เข้าคอเลยกูขมคอเลย
ตรงไหนว่าเหมือนซี่ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างพี่แถวแถวบ้านหนูไม่แน่ใจอ่ะ
ทางนู้นอ่ะ
นี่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 อยู่นี่อยู่ นี่
Watch out!
ระวังข้างหลังยิงนะ
เออ
โดนสโมกกันอยู่น่ะ
เฮ้ย มึงยิงกูได้ไงวะ อ๋อมันเห็นนี่วะ
บอยออกได้ปะเนี่ยบอย
กำลังหาทางอยู่พี่ หาทางหาทาง
กูแอบดูมันแป๊บหนึ่งนะ พี่บอยถ้างั้นมันก็อยู่ตรงนั้นไปก่อนก็ได้มันอยู่ในวงนี่
คนเราจะอ้อมไปเอาตีขวานะ เย็นลู โหดปะ เย็นโล่ง
ข้างล่างยิงมา ป่วยมึงเอาไอ้นี้สเปรย์กูมาเลยเหรอ
ๆชี้อีกทีได้ป่ะตรงไหน อ๋อเจอละ
ตรงนั้นเนี่ย
Yeah, boy.
อืมสเปรย์กูเลย
น็อกตัวหนึ่ง เออ เอ้ยข้างหลังก็เสียวเว้ยแต่ดูหลังแบบ พี่บอยเห็นไหมตรงสโมกอ่ะ
เออกูยิงอยู่ยิงเมื่อกี้ยิงอยู่ สวยเอาของกูตัวหนึ่งด้วยนี่หว่า
สวย เฮ้ยตัวไกลใครวะน่ะ โอ้ ดุเดือดเลือดพล่านครับ
หมดปะ
หมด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 
เหลือตีบนเหรอแล้วอีกที่เหลืออยู่ไหนวะ
อืม
มันยืนสี่ตัวเลยนะ
คงอยู่กับมัน
เนี่ยสี่ตัวหมดเลย
ข้างบนน่ะเหรอ
สี่ตัวเลยอะ ซึ่งกูได้ตัวเดียว
ก็ได้ตัวหนึ่ง
นี่
ให้มันชุบก่อนนะ
อ๋อนี่กูไม่มีกระทะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเล่นมาตั้งนานนะเฮ้ยมีคนขับรถมาข้างล่าง หันมาดูข้างล่างหน่อย
Marked a location.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
รถระเบิด
ไอ้เหี้ยคนขับรถมันโง่เลยวะ
เฮ้ยกูได้คิวเดียวพอมันยิงรถระเบิดเลย
อะไร ยืนเออเลยนะไอ้เหี้ย
อืม
ไม่อะ
เอ้ยมันน็อกตะกี้
มีบนตัว
ยิงน็อกสามตัวไม่ใช่อะไรอยู่
ได้คิวเดียวอ่ะ
แล้วสองคิว
ไอ้บนตี้อ่ะมันขโมยนี่พี่โอยิงฟรีซ้ายซ้ายเห็นไหม
เออ
โอ้เจ็บสัตว์
ไหนวะ ข้างบนเหรอ
เออ
ยัดเลยเดี๋ยว
อ้อมขวา อ้อมขวาให้พี่โยแป๊บนึงนะ
ฟองมันบักเล่นสโมกนะ บอยอ้อมไม่ชัวร์นะบอย
น็อกอีก
สวยสวยสวย ห่วยเอ้ย
มาซี่อย่าไปนะอย่าไปมันเขาล็อก
อืมอืมอืม
Marked a location.
ไม่นี่ซ้ำนะ
มันยอดเขาอะ
ใช่ป่ะ
เอ้ยต้องเห็นอยู่เห็นอยู่เพื่อนมันซ้ำเพื่อนมันล็อกให้อยู่
มันลึกว่ะ มุมไม่ได้เหี้ยวิ่งขึ้นไม่ได้ด้วยไปต่อไม่ได้ยังไปต่อไม่ได้
ถอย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 เลยถอยเลย
ถอยไม่ได้รอพี่เข้าอ่ะ
วงลงล่างรอมันก็ได้ เฮ้ยมันยิงใครวะนะ อุ้ยเอดับควยถอก
เออมันยิงมึงอ่ะ
ยิงกูนี่แหละ ชุบได้อยู่ชุบได้ชุบได้
น้อง
มาแล้วมาแล้ว
ขับรถลงมาพี่โอรอมันก็ได้
<laughs> Yeah, boy.
งูงู
มันอยู่ตรงไหนวะ พี่บอย
หลังเขาหลังเขา
นู่นมันอยู่เขานู้นเขาที่มีรถระเบิดที่เรายิงตายทีแรกอะ
ชุบมาซีได้ปะ
ได้
เหลือ3ตัว
ต้องเขาอีกมีตัวเหรอพี่
มันเขาไม่มีละ ชุบข้าวโพดอ่ะ
ลงเล่นไงวะเนี่ย
กูจะเข้าไงวะ
ไอชุดข้าวโพดอยู่เขานี้
ใช่ใช่ใช่
Marked a location.
กูจะเข้าไงวะ มันยิงกูได้เหี้ย
รถมึงไปไหนอะ
กูไม่มีรถแต่แรกอยู่แล้วกูเป็นคนเดินดิน
อืมหืมเวน
อุ้ยมันยิงใครอะ
เฮ้ยมีตัวมาข้างหลังกู จำนะขวาบนก็มีนะระวัง
อืม
หน้าพี่เนี่ยสองตัว
พี่โยน้องวิ่งไปอยู่แป๊บนึง ตายตายตาย
เหลือข้างบน ทางนี้ทางนี้ทางนี้
Marked a location.
นี่ปลาสโมกเนี่ย
ล็อกหลังให้หน่อย
อ่า
มันอยู่ข้างบน
ทำไมมองไม่เห็นมันวะ
อยู่ข้างบนนั่นแหละ เมื่อกี้ได้ยินเสียงตีนอยู่แต่ว่าตัวล่างไว้นั่นไง
ขึ้นสูงมากนะอยู่หลังรถอยู่แถวหลังรถแหละ
เฮ้ย ซ้ายหนู
ใช่เหรอ
อยู่หลังรถอยู่หลังรถ
เออ หลังรถเนี่ย
ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม
ไม่ซูมไม่ซูม เออ
แอบมองเธออยู่นะจ้าเธอไม่รู้บ้างเลยชักชัก
ซูมแล้วไม่โดน
โอ้ย นิดหน่อยนะ
ตอนนี้เหลือคนอะไร ก็เดิมราคาเดิมเปิดขาย บ้านกูห้าได้ ล้มแล้ว